ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันเกี่ยวกับการบำรุงสุขภาพ เลือกแบรนด์ที่มันไว้ใจได้ เลือกแบรนด์ที่ มันมีคุณภาพดีกว่าไหม แล้วก็การสั่งซื้อควรจะบอกว่าสั่งซื้อเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อสินค้า โดยเฉพาะสินค้าที่มันเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับ สุขภาพ สินค้านะคะ จากบริษัทที่น่าเชื่อถืออย่างกิฟฟารีนแน่นอนเพื่อนๆหลายๆคนรู้จักนะคะ เป็นแบรนด์ที่ หลายๆคนแบบให้ความไว้วางใจนะคะ สินค้ากิฟฟารีนเนี่ย ถ้าคนที่มาขายไม่มีบัตร e-business แบบนี้นะคะ ก็คือบริษัทเขาจะไม่ได้รับผิดชอบนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทานไปแล้วมันแพ้มันอะไรหรือผลิตภัณฑ์มันไม่ได้มาตรฐานนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกซื้อในแพลตฟอร์มไหนๆก็แล้วแต่นะ คุณฝน คุณแก้วนะคะ คุณโกโก้นะคะ คุณขวัญใจนะคะ เวลาเลือกนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ให้เลือกซื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์จากบริษัทที่มีคุณภาพ ถ้าจะเลือกสินค้าจากกิฟฟารีนก็เลือกสั่งจากนักธุรกิจกิฟฟารีนหรือว่าคนที่เขาเป็นสมาชิกกิฟฟารีนอย่างถูกต้องอย่างเงี้ย อย่างครูวรรณเนี่ยเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนอย่างถูกต้องที่บริษัทเขา รับรองมีบัตร e-business นะคะ มี ข้อมูล ในบริษัทกิฟฟารีนนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรครูวรรณดูแลนะคะ แต่ว่าจะต้องสั่งสินค้ากับครูวรรณนะ โอเคไหมนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยถ้าจะดูแลสุข